เนี่ยดูพี่ยาดิ คุยกับคนในกล้องเรา เออ เขาจะได้มาคุยด้วยเรื่อยๆไม่ได้ดูสมาธิต้องอยู่กับกล้อง
จารย์ท็อปเนี่ยชอบดุโอ้ยอยู่เรื่อยเลย นีโอก็หาแล้วนะว่าเขาถามหรือยังเนี่ย
เอามาดูดิข้างล่างอะไรอะส่งข้อความใหม่
ถูกใจถูกใจถูกใจนะคะ เยอะแยะไปหมด
อ่ะจัดเข้ามานะครับนะคนละหนึ่งคำถามครับต่อ
จารย์ท็อปนี่ก็ดุ
ต่อหนึ่งของขวัญเดี๋ยวเหลือเวลาประมาณ สิบนาทีเดี๋ยวอาจารย์โอจะไปแล้ว
อ๋อไม่ถามไม่ถาม ไม่ถาม
อีกสิบนาทีอาจารย์โอจะไปแล้วนะเออเพราะอาจารย์โอจะไปดูละคร
ทำไม
ดูละครนะใกล้เวลาแล้วนะ
โอ้
เออ กินยายังกินยาเลยจะได้กินทานอาหารเร็วขึ้น นะอาปุกกี้จะถามอะไรเพิ่มไหมยังอยู่เนี่ยเออนะ เอาเข้ามาได้เลยนะพวกเจ้าทั้งหลายเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แล้วจัดของขวัญมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น
ไม่มีถ้วยใส่ยานะ
อืม
ผ้ามันไม่ค่อยสะอาด ไม่ค่อยได้ซักเลย
ถามว่ามีถ้วยใส่ยามันก็มีนะ
คิดถึงนะคะทั้งคู่เลย
เอออ่ะขอบคุณนะครับนะสำหรับอีกหนึ่งแผ่นยันนะ นะ เอาถามมาได้เลยพุกกี้มาอีกหนึ่งแผ่นยันแล้วมาเข้ามา อืมถามได้เลย
เนี่ย บางทีอาจารย์โอ้ไม่รู้จะทำไง ทำไลฟ์สดทีไรก็ไม่ได้ตังค์สักบาท
ก็บอกแล้วให้สวดมนต์ไปเรื่อยๆไอ้สวดมนต์แล้วถึงจะได้
สวดแล้ว สวดแล้ว สวดแล้ว
นั่นนั่นแหละพารานุภาพเออมันมันไป
เดี๋ยวต้องสวดอีกสามสิบจบ
มันต้องไปไงพารานุภาพพอสวดมนต์ไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้ลาภเรื่อยๆ
ตอนนี้พี่ยาก็นั่งสมาธิค่ะ
ดีใจด้วยพี่ยาเอ๋ยนะนั่งสมาธิ
อาจารย์โอ้อะสมาธิทุกวันน่ะ แล้วก็หลับไปตอนกลางคืน
มาแล้วของขวัญพี่ยามาแล้ว พี่ยาเอาไอ้นี่ดอกกุหลาบมาให้
ตอนนี้พี่ยาก็นั่งสมาธิคิดถึงทั้งคู่เลยนะคะ ไม่ถามค่ะ
พี่ยาเอามาแล้วนะสองข้อ
กุหลาบมา